คันนี้ มิตซูบิชิ ไทรทัน ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ รถแค่ ห้า เดือนครับ เลขไมล์พันกว่ากิโลรอบที่แล้วเลขไมล์น้อย หกพัน กว่ากิโล คันนี้น้อยกว่าครับ พันกว่ากิโลเท่านั้นของแท้ของจริงเลยนะครับ รถมือเดียวแท้จากป้ายแดง อยากรู้ประวัติเหรอ ประวัติใสๆครับ ไม่ต้องห่วงนะ รับมือเดียวมาอย่างแน่นอนครับ คันนี้ใหม่ทุกจุดใหม่ทุกหัวน็อตครับ ราคาอย่างที่บอกไปป้ายแดง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ ผมขายแล้วอยู่เพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ แต่เดี๋ยวก่อนใครที่สนใจจองในวันนี้ผมลดเพิ่มให้อีกหมื่นหนึ่งจาก ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ เหลือเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาสุดคุ้มครับ ถูกกว่าป้ายแดงไปแสนกับอีก หนึ่งหมื่น บาทครับ โคตรคุ้มเลขไมล์น้อยจัดๆนี่ครับ ไมล์พันกว่ากิโลเท่านั้นครับ book service คู่มือกุญแจสำรองครบครับ ใหม่แม้กระทั่งยันกลิ่น ใครสนใจอยากได้คันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มครับ คุ้มจริงๆ รับประกันสภาพได้เลย คันนี้คุณไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ กับ มิตซูบิชิ ไทรทัน ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ครับ รถ ห้า เดือน